สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ และก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อผมได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้คลิปนี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วฮะสำหรับอีซูซุป้ายแดงแต่งซิ่งที่ส่งมอบได้จริงนะครับระยองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจ ถึงจะอยู่ไกลนะครับ แต่เรามีกระบวนการในการที่ support ให้ลูกค้าไม่ต้องเดินทางในการทำเรื่องนะครับ เรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์ วิ่งไปหาลูกค้าถึงที่ถึงหน้าโรงงานถึงที่พักที่ระยองนะฮะลูกค้าทำไฟแนนซ์เสร็จแล้วก็ส่งรายละเอียดมา แล้วก็เดินทางขึ้นมารับรถที่โชว์รูมนะ วันนี้นะครับ จริงๆช่วงโควิดแบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกฮะผมพยายามจะ save ตัวผมเองด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คืออาชีพผมก็คือพบปะคนเยอะนะครับ ก็พยายามจะลดความเสี่ยงนะฮะแล้วก็รอที่จะฉีดวัคซีนให้ครบตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันนะฮะกับ เอฟ ซี ท่านนี้ จริงๆอ่ะ เอฟ ซี ท่านนี้ก็คืออยู่ระยองอยู่ ทำงานอยู่ที่บริโรงงานแถวนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเวลาเดินทางอยู่แล้ว ก็คือเห็นผมในช่องอยากได้รถ การที่อยากได้รถหนึ่งคันก็ ลูกค้าก็ส่งรายละเอียดว่าพี่ผมรายได้ประมาณนี้ ทำแบบนี้ได้ไหมผมบอกว่าได้ครับลองดูการที่ลูกค้าลองทำเรื่องก่อน โดยที่ไม่วางเงินจองก็คือเป็นการที่ลูกค้า จะรู้เองว่ายื่นแล้วผ่านไม่ผ่าน ถ้ายื่นผ่านก็คือแสดงว่าเราผ่านแล้ว เรามีทางมีสิทธิ์ที่จะได้รถอยู่แล้วก็ทำเรื่องจองเข้ามาแค่นั้นเอง แต่ถ้ายื่นแล้ว ไม่ผ่านไม่ผ่านก็คือเราไม่ได้รถตรงนี้นะฮะก็ไม่ต้องวางเงินจองนะครับ กับตรงนี้เดี๋ยวไปชมกันนะฮะกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นแล้วก็รายละเอียดของรถคันนี้ที่ลูกค้าเลือกการตกแต่ง เองนะฮะกับโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรล้อ N ไฟว์ นะฮะเดี๋ยวไปชมกันนะกับรายละเอียดคันนี้ว่า จะสวยงามขนาดไหน เชิญชมได้เลยครับ สำหรับคันนี้นะฮะคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดี เช่นเคยครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีขาวนะครับ เดือนนี้มาเท่าไหร่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเลยนะฮะสำหรับคันนี้ลูกค้าก็ทำเรื่องประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะได้รถนะฮะสำหรับ คันนี้กับ FC ท่านนี้อยู่ แถวอำเภอนิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยองนะครับ ก็คือทำงานอยู่โซนแถว ระยองกับการตกแต่งคันนี้นะฮะที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง แล้วก็เลือกโปรที่ โฆษณาไว้ก็คือโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะฮะ ล้อหกรูนะครับ ก็ใส่ซีรีส์ยางล้อหน้าก็คือ สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นิ้วนะครับ กดหน้าลงมา สอง นิ้ว ส่วนด้านท้ายก็คือใส่ซีรีส์ สอง ห้า สี่ สิบ แล้วกดหลังลงมา สาม นิ้วนะฮะ นี่คือมิติของรถคันนี้นะครับ นี่ หน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้ว ก็เป็นทรงที่ ผมว่าลงตัวสุดๆแล้วฮะสำหรับการตกแต่งแบบนี้นะครับ โหลดประมาณนี้ก็จะขับได้ สบายครับแบบนี้ไม่ค่อยกระแทก เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใส่ยางหนากว่านี้ก็จะนิ่มกว่านี้ฮะสำหรับคอนเซปต์ของการแต่งรถนะครับ แต่ถ้าโหลดเยอะกว่านี้ไม่แนะนำนะครับ จะมีปัญหาเรื่องเพลายันนะฮะตรงนี้ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ แล้วก็ติดตั้งท่อซิ่ง คันนี้ลูกค้าเลือกท่อซิ่งออก ออกท้ายนะครับปลายได แต่จริงๆก็อยู่ที่ความชอบนะทุกคลิปผมจะอธิบายลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ว่าลูกค้าชอบท่อซิ่งออกท้าย หรือท่อซิ่งออกหน้าเพลา หรือเป็นท่อเดิมตรงนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าอยู่ที่ความชอบ ถ้าออกหน้าเพลาเสียงก็จะดังหน่อย แล้วก็เสียงใสนะครับ แต่ถ้าออกท้ายเสียงก็จะเป็นแบบนี้ฮะเสียงทุ้มๆหน่อยนะฮะแบบนี้ เนี่ยโอล้อเอ็นไฟก็คือเนี่ยฮะ จัดแบบนี้เลยฮะข้างนอกก็คือได้แบบนี้เลยคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะฮะไฮคู อาร์ สิบ ก็เป็นสีเขียวใสรถซิ่งฮะที่วัยรุ่นเขาเล่นกันเยอะนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านในที่ลูกค้ามี เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ไหนๆก็ซิ่งแล้วก็คือเพิ่ม อุปกรณ์ ซิ่งเข้ามาอีก อีกชุดหนึ่งฮะก็คือเป็นการติดตั้ง Defi โอ วี ดี เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีติดตั้งบัตบูท พร้อมกันเลยฮะอันนี้คือลูกค้าอยากได้ความซิ่งก็เลยเพิ่ม จ่ายส่วนต่างเพิ่มเข้ามานะครับ ในการที่จะให้รถตัวเองออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับ รถซิ่งแบบนี้นะฮะนี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าจัดจริงนะฮะเห็นผมลงโฆษณาโปรล้อเอ็นไฟ ออกได้จริงไหมก็นี่ฮะนี่คือคำตอบนะครับโปรโมชั่นดีไม่ดีก็คือดูที่การส่งมอบรถยนต์ และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เคสที่จัดผ่านตามเงื่อนไขฮะเคสนี้ลูกค้าจัดผ่านที่โปรดาวหกหมื่นเก้าพันบาทอีกแล้วนะฮะคันนี้เดี๋ยวยังไงคอยติดตาม รับชมการส่งมอบรถยนต์คันนี้ได้เลยฮะที่บอก ได้เลยว่าสวยสวยสุดๆฮะสำหรับ การใส่ล้อแบบนี้สำหรับรถสี่ประตูแบบนี้นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยนะครับ นี่ก็ วันที่ห้าของคุณก็น่ามันเกิดวันที่สิบอ่ะคือประมาณนี้แหละโดยเฉลี่ยว่าพอกันนะ
ไป เอาอะไรรัดอ่ะ
วันนี้จะไปเติมก็ได้นะหลวงพ่อก็ไม่ให้เข้าวัดนะ <laughs> อันนี้ก็วางเสร็จก็วางไว้ในรถ
แล้ววางอยู่นั่น
วางไว้ตรงคอนโซลนะ แล้วก็ค่อยไปทำพิธีที่บ้านก็ได้เพราะขับไปมันก็จะร่วงอยู่แล้ว รถจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่ล้อนี่แหละ เอาไว้ใส่เตียงอะไรได้เลย เก่งนะเนี่ยซื้อสี่ประตู ซื้อยากมากนะ แต่ทางนู้นรายได้ดีใช่ไหมครับฝั่งนู้นดีครับ ไม่ได้มีผลกระทบกับโควิดอะครับ
ไม่อะไม่ไม่ไม่ค่อย
อ๋อ
คือเขาเขามีอะไรคัดกรองกันหมด
อ๋อ
ก่อนเข้าทำงานทำวัดอะไร
ผมขอรูปนี้หน่อย นี่คุณหันมายกนิ้วโป้งหน่อยนี่เดี๋ยวผมส่งให้ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ใช้ดีบอกต่อนะ โชคดีนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ